นาทีตรงนี้ เขาเรียกว่าทุ่งกุลาร้องไห้นะครับ มันจะมีเนื้อที่เป็นแสนเป็นล้านเอเคอร์นะครับ จุดนี้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่า ทุ่งกุลาร้องไห้ของจังหวัดร้อยเอ็ด อยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัยนะครับ จะมี ที่ตรงนี้เป็นที่ของพ่อตาผมเองนะครับ ผมคะยั้นคะยอให้พ่อตาขายตั้งนาน แต่แกก็ไม่ยอมขายนะครับ มันติดทางตอนนี้เขาขยายทางเป็น4 เลนเรียบร้อยนะครับ เขาให้ตอนนี้คือ1.2 ล้านนะครับ ผมคะยั้นคะยอยังไง พ่อตาผมแกก็บอกว่าเป็นที่มูลมังสังขยาของพ่อแม่กู กูไม่ขายแกบอกว่าอย่างนี้นะครับ มันก็เลยต้องจำใจนะครับ มาทำนาช่วยแกวันนี้นะครับ เป็นหว่านปุ๋ยนะครับ วันนี้หว่านปุ๋ย ลักษณะการหว่านปุ๋ยของคนที่นี่นะครับ เขาจะใช้ปุ๋ยปลานิลทองนะครับ เขาจะหว่านกันแบบนี้นะครับ หว่านแบบนี้ เขาต้องใช้มือนะครับ พี่น้องต้องดูนะครับว่าการใช้มือหว่านปุ๋ยนั้น เราจะไม่หว่านแบบนี้นะครับกำปุ๋ยขึ้นมา ถ้าเราหว่านแบบนี้ปุ๊บ ปุ๋ยมันจะกระจุกอยู่ทีเดียวนะครับ เราต้องใช้แบบว่าแบมือแบบนี้นะครับ ในการหว่าน เหวี่ยงไปสุดแรงนะครับเหวี่ยงไปสุดแรง แล้วก็เหวี่ยงไปเรื่อยๆนะครับ เหวี่ยงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วปุ๋ยมันก็จะแตกออกจากกันนะครับ หลังจากที่เราทำนากันเสร็จนะครับ หว่านปุ๋ยเสร็จ หว่านข้าวเสร็จนะครับ วิถีอีสานบ้านนาเราก็จะกลับขึ้นมานั่งตามร่มไม้ชายคานะครับ ตอนนี้ผมก็จะนั่งเซาเมื่อยก่อนนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองนี่เมื่อยเสียเหลือเกินนะครับ พี่น้องครับ แต่เอ๊ะ ทันใดนั้น ผมก็สังเกตเห็นลูกอะไรลูกหนึ่งนะครับ มันหล่นอยู่ตรงพื้นนะครับ ผมค่อยๆหยิบขึ้นมาดู แล้วก็สังเกตว่า เอ๊ะ อันนี้มันคล้ายๆกับบักหว้าดากโกนนะครับ หรือภาษาไทยเขาเรียกว่าลูกหว้านะครับ ดังนั้นเราต้องค่อยๆแหงนมองขึ้นไปบนฟ้านะครับ ว่ามันจะมีอะไรอยู่ข้างบน โอ้ my god อันนี้มันลูกหว้า ลูกหว้าจริง ๆ ด้วย เราไม่ได้กินมานานแล้ว โอ้โห เป็น10-20 ปี ที่เราไม่เคยกินกันนะครับ ซูมมาดูใกล้ๆเลยครับ นี่คือผลหว้านะครับ หรือภาษาอีสานเรียกว่าบักหว้าดากโกนนะครับทำไมถึงเรียกว่าบักหว้าดากโกน มาดูใกล้ๆกันเลยครับ เนี่ยตรงดากมันจะเป็นโกนนะครับ เขาก็เลยเรียกว่าลูกหว้าดากโกน รสชาติมันจะหวานอมฝาดแล้วก็เปรี้ยวนิดนึง สังเกตดูดีๆนะครับ ผลลูกหว้าถ้าเรากินเสร็จเรียบร้อย ลิ้นของเราก็จะเปลี่ยนเป็นสีแร่นะครับ มันจะแร่ๆแบบนี้ ธรรมชาติท้องทุ่ง เนื้อที่ได้รับ GI ว่าเป็นแหล่งผลิต ข้าวหอมมะลิ ที่หอมและอร่อยที่สุดในโลก อยู่ในท้องทุ่งตรงนี้แล้วครับพี่น้องครับ ท้องทุ่งกุลา ร้องไห้ให้ย้อนกูฮ้อนนี่เลยเดี๋ยวนี้ โอ้พอละพี่น้องกินบักหว้ากัน ไม่ได้กินดนละแม่